พอมาถึงช่วงนี้ก็เริ่มมีแขกมาเยือนนะครับ เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยว
ครับ ดู ครับนี่ครับ
ข้างหลังครับ
เป็นชาวอะไรครับ
แขกผู้มาเยือน ชาวต่างจังหวัดครับ
ญี่ปุ่น <laughs> ก็เป็นเรื่องของ bass drum นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าภาพยนตร์นะครับ
หนัง
อ๋อโอเคครับ
อันนี้หนังกองใบเล็กหรือว่าหนังสั้นนั่นเอง
ก็ อะไรครับ
หนังสั้น
ก็กลองใหญ่นี่มันยิ่งใบใหญ่นี่เสียงก็ยิ่งสั่นเยอะทำให้เกิดเสียงยาวขึ้นเสียงต่ำลงด้วย
แรงสั่นสะเทือนของหนังมันมากขึ้น ต่อไปเราก็จะมาพูดถึง
ใช่ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นนะครับ <laughs> ก็คราวนี้มันสั่นสะเทือนมากขึ้นนี่มันจะไปกวนกับวงเวลาเล่นกับวงมันจะไปกวนกับเขาเขาก็เลยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับก็เอาไว้ทำอะไรครับพี่หล่อ
เอาไว้อุดเสียง
เขาเรียกว่าอะไรก่อนเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่ามิวอันนี้มันทำมาจากฟองน้ำนะครับ เป็นตัว soft เสียงได้ดีมากตัวหนึ่งเลย
คือเราจะติดจากด้านในตัวหนังกลองมันติดได้หลายวิธีครับติดจากด้านนอกก็ได้แต่ด้านนอกเนี่ยเวลาติดอย่างเงี้ยมันจะขาดง่ายแล้วมันก็จะไม่สวย
ใช่
เราก็เลยติดจากด้านในหนังกลอง หรือไม่ก็มีอย่างหนึ่งก็ติดจากตัวกลองเลยก็ได้
ตัวกรองแล้วก็เอาฟองน้ำเนี่ยมาเป็นตัว soft เสียงแล้วแต่ใช่
แต่ครั้นี้ยตรงเนี้ยเขาไม่ค่อยติดกันแล้วมันขาดง่ายครับ
ไม่สวยด้วยสกปรกด้วย
ใช่ใช่เราก็เลยจะมาแปะด้านในกลองเพราะว่ามันจะทำให้การตั้งเสียงง่ายด้วยมันจะไม่มีวิธีที่ถูกวิธีที่ผิดนะครับ
ทุกอย่างมันมีหลักการและเหตุผลใช้ได้เหมือนกันหมด
หลอดติดดู
อันนี้เป็นการติดจะลองติดแบบครึ่งนึงนะครับไม่ติดรอบใบนะครับ
ติดแบบครึ่งหนึ่ง
ใช่
สมมุติถ้าผมติดแบบติดขอบเลยอย่างนี้เป็นไงครับ
ก็อันนี้เป็นการมิ้วแบบว่าจะทำให้เกิดหางเสียงมากกว่าณที่นี้หมายถึงมากกว่าที่เราจะติดแบบ
แบบเข้ามาเลื่อนมาข้างใน
เข้ามาข้างในใช่อันนี้ถ้าเกิดว่าเรายิ่งเลื่อนเข้ามาข้างในมาก
มันก็ยิ่งเสียงสั้น
จาก ยิ่งใช่ยิ่งได้เสียงสั้นเสียงมันจะ
แต่ถ้ายิ่งเลื่อนเข้ามาใกล้อีกนี่เสียงจะบอดเลยเสียงจะตายเลยเป็นแบบแต่ว่าถ้าคนไหนชอบก็ได้นะ
มันอาจจะเป็นวิธีการคิดของคนที่ทำพวกกลองเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ก็ได้ที่ต้องการ sound แบบนั้นอะไรก็เป็นไปได้
ได้ครับ มีติดแบบว่าถ้าเราติดรอบใบเลยถ้าเราติดรอบใบเป็นไงครับ
มีติดรอบใบก็ได้นะ ติดรอบเสียงมันก็จะมันจะ แน่น มันจะแน่นแล้วมันจะกว้างกว่า
กว้างกว่าที่จะติดแบบครึ่งใบถ้าครึ่งใบก็เสียงสั่นเยอะหน่อยถ้าเสียง
ใช่
มันก็แล้วแต่คนชอบ
ตามหลักความเป็นจริงนะครับคุณจะติดเถิบออกมาจากข้างนอกนิดนึงถึงจะติดขอบก็ได้แต่ต้องเถิบออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาหนังกองที่มันลงไปกับขอบแล้วเนี่ยมันจะมีช่องว่างที่สำหรับจะให้หนังกองมันยืดตัวคลายตัวเพราะบางครั้งเราต้องไขขึ้นไปให้มันสูงขึ้น
อันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วดูใบนี้เนี่ยเราจะเลือกตั้งแต่นี้นะครับเราเลือกติดครึ่งใบนะครับใบนี้ จนมาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมหลักการไขน็อตเหมือนกับ snare เหมือนกับ tenor drum ทุกอย่างเลยกลองใหญ่นี่จะเป็นกลองที่ตั้งยากชนิดหนึ่งเลยเพราะว่าเราจะต้องตั้งสองข้างให้มันเท่ากัน
หลักการจูนกลอง
อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมจะติดนิ้วเหมือนกันสองด้านเลยนะครับอีกด้านหนึ่งผมมาดู อีกด้านผมก็ติดเหมือนกันติดตั้งแต่ตรงนี้ ไล่ยาวมาถึงตรงนี้ อันนี้ ยังมีหางเสียงอยู่แต่ถ้าผมเลื่อนติดนิ้วเข้ามาอีกหน่อยหรือว่าตรงนี้มันจะเสียงมันจะทึบ
ครับก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการหลักการวิธีการจูนกลองทฤษฎีหรืออะไรก็แล้วแต่มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน
ครับ
ที่เหลือก็เป็นแล้วแต่ความชอบลักษณะของการใช้งานหรือว่าเพลงที่น้องๆจะต้องใช้กันนะครับ ครับ
วันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เขา